For 16 kilometers.
ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนแท็กซี่นะครับ เราจะไปที่กัวลาลัมเปอร์เราจากเซรัมบันนะครับ จะไปกัวลาลัมเปอร์ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูข้างทางนะครับ แล้วก็ถนนหนทางของเขาว่ามันดีแค่ไหนนะครับนะเห็นไหมข้างทางอันนี้ตอนนี้ถือว่าเป็นไฮเวย์นะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ยัง วิ่งได้อยู่นะครับมอเตอร์ไซค์วิ่งได้เขามีช่องเลนมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายสุดใช่ไหม ระบบการจราจรของประเทศมาเลเซียเหมือนกับประเทศไทยนะครับ คือวิ่งเลนซ้ายนะครับ ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า มาเลเซียที่ว่างถ้ามันมีที่ว่างนะครับเขาจะปล่อยให้เป็นป่าเลยนะครับ เขาจะปล่อยให้เป็นป่าเขาจะไม่ถางไม่ อะไรเลยนะครับให้มันเป็นป่าอย่างนี้เลย นอกจากคุณจะทำไร่ทำสวนทำอะไรหรือว่าสร้างบ้านแล้วคุณตัดต้นไม้ได้ ถ้าเกิดคุณ ไม่ได้ทำอะไร คุณต้องปล่อยให้เป็นป่าไว้อย่างนี้นะครับ เป็นป่าไว้อย่างนี้ เห็นไหมดูข้างทาง แม้จะมีบ้านนะครับ มันก็บ้านอยู่ในป่าเลยแหละ อันนี้คือแบบว่า ข้างทางหลวงระหว่างจังหวัดนะครับ บ้านเราเนี่ยโอ้โหจะเห็น ที่ท้องนาว่างเปล่าโล่งๆเลยนะครับ ก็ คือถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เขาจะ นี่อย่างนี้ก็ปลูกต้นปาล์ม นะครับมาเลเซียปลูกปาล์มเยอะนะครับปลูกปาล์มเยอะ เยอะกว่าบ้านเราอีกนะครับปาล์มน้ำมันเนี่ย ปาล์มน้ำมันแล้วก็สวนยางนะครับยาง เห็นไหมนี่อันนี้ข้างถนนนี่จะเป็น จุดแวะพักรถนะครับเนี่ยจุดแวะพักรถก็จะเหมือนบ้านเราแหละทางด่วนจะต้องมีจุดแวะพักรถนะครับ ก็มีเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันบ้านเราก็ปตท.บ้านเขาก็คือเปโตรนัสนะครับอันนี้ปาล์มนะครับเห็นไหม จะไม่มีที่โล่งไม่มีที่ว่างเลยนะครับไม่มีที่โว่งไม่มีที่ว่างเลย นี่คือความแตกต่างนะครับ รถบรรทุกของเขาเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม รถเกินครึ่งที่เห็นวิ่งอยู่นี้นะครับเป็นรถของมาเลเซียนะครับ เป็นรถของมาเลเซียก็คือมันมีหลายยี่ห้อนะครับเมื่อก่อนมีโปรตรองนะครับตอนนี้โปรตรัว อะไรอีกก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นกระบะอย่างนี้นะครับกระบะอย่างนี้เป็นมาจากบ้านเรานะครับ เกือบทั้งหมดมาจากบ้านเรานะครับ กระบะที่บ้าประเทศเขาไม่มีทำนะครับ มีแต่รถเขาสร้างแบรนด์ของเขาเองขึ้นมานะครับ จากตอนแรกเริ่มจาก โปรตองนะครับโปรตองซาก้าโปรตองซาก้าก็คือถอดแบบมาจาก มิตซูบิชิแชมป์นะครับมิตซูบิชิแชมป์ จากนั้นเสร็จแล้วเขาก็มา ทำแบรนด์ของเขา เองนะครับ แบรนด์ของเขาเอง คือ ออกแบบของเขาเองแบบใหม่เลยนะครับโปรตัวเนี่ย เนี่ยอย่างคันนี้ เนี่ยอย่างคันนี้ เนี่ยคันข้างหน้าเนี่ยเป็นรถของมาเลเซียทั้งหมดนะครับ เนี่ยโปรตรัว นะครับ อ้าวนี่ก็ให้ดูข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ ข้างทางไปเรื่อยๆ บ้านเขาก็จะเป็นลุ่มๆต่ำๆนะครับ บ้านเขาก็เป็นที่ลุ่มๆต่ำๆนะครับเหมือนกับบ้านเหมือนกับเนินเขาภูเขาด้วยนะครับ แล้วก็มี ส่วนมากมันจะไม่มีที่ราบเตียนเหมือนบ้านเรานะครับ ไม่เหมาะกับทำไร่ทำนานะครับ จะเขาทำไร่ทำนาจริงๆอยู่แถวๆติดกับประเทศไทยรัฐแถวๆ อารอสตาแถวๆนู่นนะครับ
In 400 meters, keep right at the fork onto Lebuhraya Utara Selatan towards Sungai Besi.
ติ ดกับหาดใหญ่ ติดกับ อะไรนะบ้านเราแถวๆนู่นน่ะนะ
In 200 meters, keep right at the fork.
แต่ โอเคเห็นไหมมันจะเป็น ลุ่มๆต่ำๆเห็นไหม
Continue on Lebuhraya Utara Selatan towards Sungai Besi for 32 kilometers.
อันนี้เมืองนี้ไม่ได้ห่างจากกัวลาลัมเปอร์เท่าไหร่นะครับตอนนี้ใกล้จะถึงกัวลาลัมเปอร์แล้วด้วย แล้วก็ ที่กัวลาลัมเปอร์ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็อยู่เมืองนอกอยู่บ้านนอกนะครับเหมือนห่างจาก กัวลาลัมเปอร์ประมาณสัก100 โลอย่างเงี้ยนะครับ ตีไป มันก็เป็นอย่างนี้นะนี่คือรถบัสเขารถบัสระหว่าง จังหวัดนะครับ มันมีรถบัสจากสิงคโปร์ไปถึงหาดใหญ่นะครับ เรา สมมติว่าเราอยากนั่งรถทัวร์นะครับ แล้วมันขึ้นรถทัวร์จากรถทัวร์ที่มาเลเซียก็ได้จะมาลงมาเลเซียจะมาลงสิงคโปร์ก็มีนะครับลงโจโฮบารู แล้วก็ไปสิงคโปร์เลยก็ได้นะครับ เขาจะมีรถ วัดความเจริญเขาวัดกันที่ไหนนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ วัดความเจริญก็คือวัดการคมนาคมการ เดินทางไปมาหาสู่ไปได้สะดวกนะครับ เราจะทำอะไรก็ได้ เราจะติดต่อค้าขาย ส่งของไปขายทำอะไรอะไรกันนั่นคือความเจริญนะครับ คือความเจริญไม่ใช่ว่าเป็นลูกรังเป็นขรุขระขระเป็นหลุมเป็นบ่อ เหมือนประเทศลาวอย่างนี้นะครับ ประเทศลาวเจริญนะครับ เจริญกว่าเมื่อก่อนนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นทั้งประเทศนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อทั้งประเทศเป็นขี้โคลนแต่ตอนนี้ก็ ในเมืองก็ดีขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว อย่างนครเวียงจันทร์อย่างนี้นะครับ ถึงจะมีหลุมมีบ่อก็มันก็ ดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ เขาบอกว่าดีกว่า50 ปีที่แล้ว <laughs> ดีกว่า50 ปีที่แล้ว ก็เปรียบจะ50 ปีที่แล้วเนาะที่จริงมัน70 ปีที่แล้ว ที่การปฏิวัติ วัฒนธรรมของลาวขึ้นมานะครับตอนเป็นระบอบคอมมิวนิสต์มัน70 กว่าปีมาแล้วความจริงก็คือตอนนี้มันดีขึ้นกว่า สมัยก่อนไม่มีทางลาดยางนะครับ ตอนนี้มีทางลาดยางนะครับ บางเมือง <laughs> แต่จะเปรียบเทียบก็อย่างนี้นะครับ มาเลเซียอย่ามาเปรียบเทียบนะครับ อย่ามาเปรียบเทียบกับไทยนะครับ มันคนละชั้นมันคนละอย่าง นะครับ ตอนนี้เรา ใกล้ เป็นเหมือนกับ ตอนนี้เหมือนกับโอเค เราอยู่ประมาณรังสิตก็แล้วกันนี่ เห็นไหมบ้านเขายังเป็นป่าอยู่เลยนะครับ ตึกก็อยู่ในป่าเห็นไหม เราเห็นตึกหลังหนึ่งเห็นไหมนั่นนั่นนั่นตึกเนี่ย <laughs> ตึกก็อยู่ในป่าเห็นไหม เขาไม่ถางป่าจริงๆนะครับ เอาให้ดูเอาให้ดู อันนี้คือ South City นะครับ South City นะครับ เป็น ที่พักอาศัยเป็นคอนโดมิเนียมอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็มี shopping mall ด้วยนะครับ ให้ดูกันนะครับ นี่ตรงโต๊ะตรงส่วนนี้คือ shopping mall นะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้อันนี้แล้วก็เป็น อพาร์ตเมนต์คอนโดนะครับ สูงใหญ่เลย
Keep right and continue straight.
ดูที่เขากำลังสร้างตึกนะครับ สร้างตึกสร้างอพาร์ตเมนต์หรือสร้างอะไรเนี่ยนี่ เหมือนกับบนภูเขาย่อยๆย่อยๆนะครับคือมันจะเป็นเนินเป็นอะไรแบบนี้ทั้งหมดอะนะเห็นไหมเห็นไหม มีหัวโล้นไหมไม่มีหัวโล้นเลยนะครับ ไม่เห็นดินนะครับ เขา อนุรักษ์นะให้มันเป็นหญ้าต้นเฟิร์นนะครับนั่นน่ะต้นเฟิร์นนะครับเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ย เนี่ยเห็นอยู่ตอนนี้เห็นไหม เฟิร์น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  ตอนนี้เราก็ใกล้ๆเข้ามา เมืองหลวงกัวลาลัมเปอร์แล้วนะครับ ก็ประมาณสักตีว่าประมาณสัก แถวแถว เกือบจะถึงรังสิตอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ แถว อะไรนะ ถ้าฝั่งตะวันตกก็แถวอ้อมน้อยอย่างนี้นะครับ ตะวันออกก็แถว พัฒนาการอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นถนนไฮเวย์นะครับ ถึงแม้จะไม่ไฮ เป็นไฮเวย์หรือไม่ไฮเวย์นะครับ บ้านช่องหรือตึกแถวนะครับ ไม่ได้สร้างติดถนนใหญ่นะครับ มันจะเป็นถนนสำรองอีกอันนึงถัดจากถนนหลวงไป และเป็นถนนหมู่บ้านนะครับ เหมือนกับถนนตึกแถวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ จะไม่มีถนนที่ไหนเลยนะครับ ในมาเลเซียในสิงคโปร์ในดูบรูไน ซาบาสาราวักเหมือนกันหมดนะครับ นะครับ สิงคโปร์เหมือนกันนะครับ สิงคโปร์ยังมีนิดหน่อยแต่ว่า สมัยก่อนโบราณนู้นแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดสร้างใหม่ขึ้นมาเนี่ยหรือย่านใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีถนน บ้านที่ติดถนนนะครับ หมายว่า บ้านเสร็จแล้วก็ ฟุตบาทฟุตบาทก็เป็นถนนอย่างเงี้ยเหมือนบ้านเราเหมือนประเทศไทยไม่มีนะครับ ไม่มีมันต้องถนนใหญ่ แล้วก็เป็น ร่องน้ำนะร่องระบายน้ำร่องระบายน้ำเสร็จแล้วก็เป็นฟุตบาทฟุตบาทเสร็จแล้วก็เป็นถนน ถนนแล้วก็เป็นฟุตบาท แล้วก็ถึงจะเป็นตึก นะครับ เป็นบ้านนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าวันหลังนะครับ โอเค
Keep right and continue.